รอบนี้ทริปที่2กระสูบศรีสาครจัดไป ติดตามครับติดตามด้วยนะครับ
รอบนี้เอากี่ตัวครับ
แล้วแต่เขาให้ครับ
แต่โชคชะตา
แล้วแต่โชคชะตาครับ
แล้วแต่โชคชะตาจะลิขิต
ภาคใต้ลูก มีชาวแกงแล้วเข้าไปดูแล้ว เราเข้าไปแล้ว
กับรถเครื่อง
เราลงทาง คนไม่มีใครเข้านะบ้านนั้นเราคนเดียวเข้า
เล่เล่
ไม่รู้ว่ายังไม่มาหรือยัง งานเวลามันขึ้นปลาเยอะด้วย กระสูบเยอะตรงนั้นโอ้โหเยอะจริงแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ไป
ไปดูก่อน ไปดูแล้วนะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็เข้ามานี่ต่อ
ไป ไปสะพานก่อนไป นี่วันก่อนนี่ผมยืนอยู่บนหินลูกนั้นเลย น้ำเยอะกว่าวันก่อนแบบนี้ ยืนอยู่บนนั้นแหละบับบับเอาบับเอา
ทำไมเรา
ว้าว
เป็นสบายเนาะ
เห็นแตกรั่วนั่น
เออลูกบาลขึ้น
โอ้มันจริงๆเลย สนุกมาก เบ็ดเปิดเบ็ดอะไรกัน หมดเกลี้ยงเลย หมดที่วางเลยนะ
เอาตลาดไปรถ
มันช้าหน่อย
ได้ มาทำอะไรนะ
โน่จะกินลูกเหยื่อ
<laughs> ไม่ ไป
เดี๋ยวก็ถากขึ้นเลยไม่ได้เดินไปไหนก็ โยกมันลากันดู เปี้ย
ระวังท่ากัน
ทากไงระวังทากระวังทาก นี่ไงนี่ขึ้นกี่ตัวนี้ ถ้าได้เล่นของเพียขึ้นต้นไม้กันหรอกนี้นะครับ นั่นไม่กิน
แต่ละทางนะ โอ้ย
อะไรครับ อ้าวทำไมไปทางนั้นอ่ะ เห็นมองไปทางนู้นเมื่อกี้
ได้
เหยื่อ เห็นมองไปทางนู้นเหยื่อไปทางนี้
แล้วเล็กจุ้งอ่ะ เออใช่เหรอ เนี่ยตีง่ายกว่าเมื่อกี้ ฝั่งนู้นก็ตีถึงตีแปดถึง
มีสมาชิก
ล้มนะครับ
ยอนมาทำอะไรคะ
ค่ะ
วันนี้เรามาโดนแกล้งหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เราโดนแกงค่ะ
เราแบบโดนแกล้งให้มานั่งในป่า
เราต้องบุกป่าฝ่าดงนะคะกว่าจะมาถึงสวรรค์ชั้น7
ใช่
ตัวนี้พลอย พลอยถือ
ไม่ไหว ไปอย่างนี้เลยวะ
ปลาอะไรปลาช่อนเนี่ย
เมื่อก่อนใหญ่ๆเดี๋ยวนี้ไม่รู้ ไม่ถูก
มันตัวเท่านี้เอง
อ่อยไว้ตรงไหนก่อนอ่อยไว้ตรงไหน
ตัวนี้เหรอคะ
ตกเองไหมคะ
ตัวนี้พลอย พลอยถือ พลอยถือค่ะตัวนี้
ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่คะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งชิลกันค่ะ
นั่งชิลกันใช่ไหมคะ
แสนอุณหภูมิ 22 องศา
เท่าไหร่นะคะ
22
22นะคะ
22
เมื่อกี้23ไง
ตอนนี้ 22
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่ตั้มครับ
22
หล่อสุดแล้วในรีสอร์ทไม่มีใครแล้ว
สุดยอด
มีคนเดียวที่
คนเดียว
ต้องฆ่าทิ้งคือไอ้จุ้ง
เสียงเพราะมากเลย
จากกันไป เหลือไว้เพียงคำสัญญา
จะได้ฟิลแล้วเนี่ยตอนนี้
ที่ชานชลา
เดินทางมาลุยสดเลย
ส่งเธอขึ้นบนรถไฟ หาดใหญ่ยามนี้ความรักยังมีมากมาย สิ้นเสียงรถไฟ ฝากไว้เพียงคำสัญญา หากเอ่ยคำลาแก้วตาเธออย่าร้องไห้
แน่นอนแน่นอน
ไป เธอยังมั่นคง
จำเนื้อไม่ได้
เมาแต่มาแท้
ต้องพันก่อนไหมพี่สักลำก่อนไหมหรือว่ายังไงอารมณ์หรือยังไง
จำเนื้อไม่ได้
มีไหม จะเก็บเธออยู่ในใจเสมอ
อ้าวจัดไป
รักเธอที่สุดในโลก
งาน
ไม่โกหกทั้งเพลนะ
จะพูด จะพูดทำไม
ลิจะดองวีนี่ลิจะดองกันเลย มาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวไม่
โอเคค่ะ
เล่นขนม
เอายังพูดยัง
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็มีละเมอของอ้อน
ก็เหมือนเมื่อวานนะครับ
เป็นไงคะ
ถ้าบอกกูเล่นพันรอบ
เมื่อวาน
ถือจอบหรือถือเอาแห้วกลับบ้านคะ
เลยอ่ะมันเหนื่อยแล้ว
ได้อยู่นะ
ได้อยู่
พูดฝั่งนี้ออน
ลูกช่อน
ได้ลูกช่อนตัวแค่ไหนคะ เดี๋ยวเรามีคลิปให้ดูนะคะทุกคนว่าจะเป็น
พูดก็กินเลยแอบมากินเลย
ช่อนตัวแค่ไหน
หลับแล้ว
พี่ออฟได้หรือว่าใครได้คะ
นาเซีย
อาเซได้พี่ออฟไม่ได้พูดทำไมคะ
หลงเที่ยไม่ได้
จุงรอ
ขายของเพื่อนครับ
โอเค บ๊ายบาย
เย็นพี่